สมัยหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ออกธุดงค์ไปยังจังหวัดเชียงใหม่ ตามหาหลวงปู่มั่น เพื่อกราบถวายตัวเป็นศิษย์นั้น ระหว่างทางท่านได้แวะพักเจริญภาวนาที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ในถ้ำแห่งนี้เองที่หลวงปู่ชอบได้เจอกับเสือโคร่งอย่างจัง ขณะที่ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่หน้าถ้ำ แสงสว่างของดวงจันทร์ทำให้เห็นลายของเสืออย่างชัดเจน มันกำลังซุ่มตัวอย่างเงียบๆ พอเข้าใกล้ในระยะประชิด มันก็กระโจนออกมาส่งเสียงคำรามข่มขวัญ ท่านเล่าถึงความรู้สึกในขณะนั้นว่า หัวใจแทบจะหยุดเต้นเอา ตาก็ค้าง ปากก็แห้ง กำลังเรี่ยวแรงแขนขาดูอ่อนล้าไปหมด สติสตังหล่นตกหายไป ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนขณะนั้น เจ้าเสือโคร่งลายพาดก่อน เดินอย่างสามขุม พร้อมจ้องมองหลวงปู่ชอบ ไม่วางสายตา เข้าใกล้ท่านแค่2 วา แล้วก็นั่งจ้องมองอยู่อย่างนั้น ท่านตัดสินใจใช้วิธีเจริญเมตตาภาวนา โดยลืมตาจ้องมองเสือ เฝ้าดูด้วยรักตัวกลัวตายของตนเอง พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่า หากในอดีตชาติ เคยมีเวรกรรมกับเสือโคร่งตัวนี้มาก่อน ก็ยินดีที่จะชดใช้ให้ในชาตินี้ แต่ถ้าไม่เคยมีกรรมต่อกันมาก่อน ก็ขออำนาจแห่งคุณศีลธรรมที่เคยบำเพ็ญมาในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบัน จงดลบันดาลให้เสือนี้ไปจากที่นี่ พออธิษฐานสละชีวิตเสร็จ หลวงปู่ชอบก็จ้องมองดูว่าเสือโคร่งจะมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อไป ทั้งคนและเสือต่างจ้องมองคุ้มเชิงกันนานพอสมควร ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมละสายตาจากกัน ผ่านไป10 นาที หลวงปู่ชอบเริ่มตั้งสติได้ คุมใจอยู่ จึงเดินเข้าหาเสืออย่างช้าๆ1 ก้าว เจ้าเสือโคร่งส่งเสียงคำรามขู่เป็นในว่า ห้ามเข้ามาใกล้กว่านี้ ปฏิกิริยาของเจ้าเสือทำให้ท่านหยุดการเคลื่อนไหว และบอกกับมันว่า ที่นี่เป็นที่ของพระ ท่านมาปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียร ไม่ใช่สถานที่ของเจ้าที่จะมาเที่ยวเล่นเพ่นพ่านอยู่อย่างนี้ ถ้าหากจะเล่นก็ให้ไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆของเจ้าโน่น อย่าได้มารบกวนเรา เราเองก็กลัวเจ้าเหมือนกันนะ หนีไปที่อื่นซะ ว่าแล้วท่านก็ไล่มันไป ไป พอพูดจบ หลวงปู่ชอบก็ทำท่าเหมือนจะเอื้อมมือ ไปจับตัวของมัน เจ้าเสือตกใจ กระโจนพรวดพราด หายวับไปต่อหน้าต่อตา ในที่สุด หลวงปู่ชอบก็เดินธุดงค์ตามทันหลวงปู่มั่น ที่สำนักสงฆ์เมี่ยงแม่สาย อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากกราบนมัสการหลวงปู่มั่นเป็นที่เรียบร้อย ท่านจึงเล่าประสบการณ์พบเจอเสือบริเวณถ้ำแห่งนั้น ให้พระอาจารย์ใหญ่ฟัง หลวงปู่มั่นชี้แจงความกระจ่างว่า เสือตัวที่ท่านเจอไม่ใช่เสือจริงหรอก เป็นเสือที่เทพเขาจำแลงแปลงร่างมา เพื่อทดสอบจิตใจของท่านเท่านั้นเอง เขาอยากรู้ว่า ท่านกล้าเป็นกล้าตาย ในการปฏิบัติธรรมไหม เขาเลยแปลงเป็นเสือมาพิสูจน์จิตใจของท่านดู ที่เขามาแสดงอาการข่มขู่ ก็เพื่อที่จะทดลองความกล้าในจิตใจของท่าน ไม่ได้มีเจตนาจะเอาชีวิตของท่าน ถ้าเป็นเสือจริงๆโดยธรรมชาติแล้ว ถ้ามันได้มาแบบนี้แล้วก็ แสดงว่า มันมีเจตนาที่จะจับท่านกินเป็นอาหารแน่นอน พวกเทวดานี้เขามีฤทธิ์เดชมากกว่ามนุษย์ เขาสามารถที่จะจำแลงแปลงกาย เป็นอะไรก็ได้ ตามที่เขาปรารถนา อยากเป็นแต่การจำแลงแปลงร่าง ของเขาเป็นได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น สุดท้ายก็กลับคืนสู่อัตภาพเดิมของเขา หลวงปู่ชอบนั่งฟังคำอธิบายของหลวงปู่มั่น จึงทำให้สิ้นสงสัยไปจนหมด ธรรมะจากหลวงปู่ชอบ พระเถระ ที่ได้รับการยกย่องจากหลวงปู่มั่น และครูบาอาจารย์มากมาย ท่านเป็นพระที่พูดน้อย และมักจะเทศเรื่อง ไตรสรณคม หรือศีลห้ามากกว่าธรรมข้ออื่น ท่านว่านี่แหละ คือรากฐานของการบำเพ็ญเพียรภาวนา ถ้าไม่มีฐาน ไม่มีศีลรองรับ ก็ยากจะดำเนินความเพียรได้ หลวงปู่จะเทศเป็นวลีสั้นๆ ประโยคสั้นๆ แต่ก็เป็นธรรมที่ลึกซึ้ง ถ้าปฏิบัติได้ ปฏิบัติจริง ปฏิบัติตรง ปฏิบัติชอบ และพิจารณาได้ พิจารณาจริง พิจารณาถูก มรรคผลนั้นคงอยู่แค่เอื้อมนั่นเอง ให้พิจารณาถึงความตาย นั่งก็ตาย นอนก็ตาย ยืนก็ตาย เดินก็ตาย ทุกคนมีความตายเป็นที่สุด ตายทุกเพศทุกวัย ตายได้ทุกกาลเวลา เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรประมาทในชีวิต ให้เว้นจากความชั่ว สร้างสมคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล ไว้เป็นที่พึ่งของตน เมื่อล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้ว และบำเพ็ญเพียรทำที่สุดแห่งการสิ้นทุกข์ คือนิพพานให้เกิดขึ้น ให้พิจารณาการเกิดดับ ขันธ์ห้า รูปขันธ์และนามขันธ์ คือกายและจิต ได้แก่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มีการเกิดเกิดดับดับตามเหตุปัจจัย ตามกฎไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ควรปล่อยวาง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นให้เป็นทุกข์ ให้เบิ่งเจ้าของ ให้พิจารณาตน ขันธ์ห้า คือกายและจิต กายไม่เที่ยง อาการของจิตก็ไม่เที่ยง ไม่คงที่ แปรผันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ด้วยอำนาจของราคะ โทสะ และโมหะ เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของตน เป็นของว่างเปล่า ให้ว่าง ให้ปล่อยวางการยึดมั่นถือมั่นในรูปขันธ์และนามขันธ์ ทั้งภายในและภายนอก ซึ่งเป็นกองทุกข์ให้หมดสิ้น ก็เข้าถึงนิพพานในที่สุด พ้นทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง ให้เอาใจใส่ดูแลจิตของตัวเอง ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลกรรม เว้นจากอกุศลกรรม ทั้งกาย วาจา ใจ และมีพระนิพพานเป็นที่สุด บ่ต้องดีใจ บ่ต้องเสียใจ ดีก็ซ่าง ร้ายก็ซ่าง ทำจิตใจให้เป็นกลาง วางเฉย ไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ มีสุข มีทุกข์ หรือสรรเสริญนินทา ซึ่งเป็นธรรมดาของโลก เป็นธรรมประจำโลก คือโลกธรรมแปด จิตบ่เคยบอกเท็จ กรรมดีหรือกรรมชั่ว ถ้าเฮ็ดลงไปแล้ว ถึงแม้คนอื่นบ่รู้เรื่องที่เฮาทำไป โตเฮานั่นแหละรู้เองดีที่สุด ถึงสิตั๋วคนทั้งโลกได้ แต่เฮาตั๋วตัวเองบ่ได้ดอก ปากคนเว้าจริงได้ ตั๋วได้ แต่จิตมันบ่เคยตั๋วในเรื่องกรรม อวิชชามันพาให้เกิด เมื่อถึงจะต้องตายก็ขอปลดอวิชชาไว้ข้างหลัง ให้เข้าป่าเข้าดงไป เราไม่ต้องการอีกต่อไป ขอให้เชื่อจิตเชื่อมั่นธรรมนั้นเถิด เป็นเอกในโลกทั้งสามนี้แน่นอน ทุกข์ในภพชาติสำหรับเรา ต่อจากนี้ไม่มีอีกแล้ว มันจบแล้ว การเดินทางในสายทุกข์ของมันสิ้นสุดลงตั้งแต่ชาตินี้ ชีวิตธาตุขันธ์ที่เหลืออยู่ทุกวันนี้ ก็อยู่เมตตาสงสารสงเคราะห์สัตว์โลก ผู้ที่มีวาสนาร่วมกันเท่านั้น ธาตุขันธ์แตกดับวันไหน วันนั้นก็จบกันหมดทุกอย่าง อยากพ้นทุกข์ก็ให้ทำเอา พระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ประทานให้เราไม่ได้ ถ้าอยากได้ก็ให้ลงมือทำด้วยตัวเอง ความเกียจคร้านไม่เคยทำให้ใครเป็นอริยะ มีแต่จะทำให้คนนั้นเป็นอริแย่ คือแย่ลงไปเรื่อยๆ หาความดีให้ตนเองไม่ได้เลย เทวดาเขาไม่ได้ชอบมนุษย์ที่กาย เทวดาเขาชอบมนุษย์ที่ศีลธรรมของผู้นั้น ผู้มีศีลธรรมในใจ เทวดาเขาก็มองเห็นรัศมีในจิตใจของผู้นั้น จิตผู้นี้มีธรรมนี่ ใจมันจะงดงามใสกว่าภายนอก เทวดาเขาผู้มีใจทิพย์ใจธรรม เห็นมนุษย์ผู้นั้นแล้ว ก็มีแต่อยากเข้าใกล้ ให้เป็นคนมีวิหารธรรมในใจ บ้านช่องในจิตใจ ให้เป็นไปในพุทธ ธรรม และสงฆ์ ใจดวงนี้ เอาอันใดใส่ เป็นอันนั้น เอาบุญใส่ใจเป็นบุญ เอาบาปใส่ใจเป็นบาป ธรรมชาติกิเลสมันไม่เคยส่งเสริมผู้ใดในทางที่ดี มันมีแต่จะพาไปตกต่ำ ทำให้หัวใจตัวเองเศร้าหมอง อดีตผ่านแล้วผ่านไป เอามาคิดก็เป็นกองทุกข์ เหตุปัจจุบันเป็นทุกข์ อนาคตมันก็เป็นทุกข์ ให้ปฏิบัติดีเอาในปัจจุบันที่ตนเองมีอยู่ ปฏิบัติตนในศีลธรรม แล้วใจตัวเองก็จะเป็นสุข